ระยะไกลค่ะ รังนี้เข้าใกล้ไม่ได้ เต็มมาก เต็มจนแน่นกล่อง ผึ้งป่าของเรา ปีนี้ผลผลิตดีมากค่ะ เข้าใกล้ไม่ได้เลย ดุมาก รังใหญ่ที่ขาวๆนั้นเป็นรวงผึ้งล้วนๆเลยนะคะ มีแต่น้ำหวานเต็มๆ รังใหญ่มากค่ะ ไม่ไม่ใช่ผึ้งเลี้ยงนะคะ เป็นผึ้งป่า เป็นผึ้งโพรงไทย เก็บกินเกสรดอกไม้ตามธรรมชาติค่ะ ดอกไม้ป่า เลี้ยงในสวนยาง เก็บกินดอกยางพารา เก็บกินแถวนี้มีสวนเงาะ เก็บกินดอกไม้ป่า ดอกหญ้าทั่วไป อุดมสมบูรณ์ค่ะ ปลอดสารเคมี ที่สวนนี้ไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้ามาห้าปีเต็มแล้วนะคะ ธรรมชาติล้วนๆค่ะ รังใหญ่มาก